ไม่ต้องกังวลวิธีเติมน้ำมันรถในญี่ปุ่นแบบต้องเติมเอง หนึ่ง. จอดรถแล้วดับเครื่องเปิดฝาถังน้ำมัน สอง. กดเมนูภาษาอังกฤษ บางปั๊มจะไม่มีเมนูภาษาอังกฤษ อย่าลืมเผื่อเวลาหาปั๊มที่มีเมนูภาษาอังกฤษกันด้วยนะ สาม. ตู้จะแจ้งเตือน โดยแนะนำให้จ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือบัตร Travel Card ส่วนใหญ่หากชำระเป็นเงินสดจะต้องเข้าเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น จากนั้นกด confirm สี่. น้ำมันที่ญี่ปุ่นมี สาม แบบ แบบแรก Regular สีแดง แบบที่สอง Diesel สีเขียว แบบที่สาม Premium สีเหลือง ถามเจ้าหน้าที่ตอนรับรถได้เลยว่ารถใช้น้ำมันแบบไหน ห้า. เอาบัตรเครดิตการ์ดใส่เครื่อง รอสักครู่ กดเลือกน้ำมันที่จะเติม มีแบบเต็มถังและแบบกำหนดเอง เลือกเสร็จดึงบัตรเครดิตออกมา เอามือไปถูกับแผ่นกำจัดไฟฟ้าสถิตก่อน ดึงหัวจ่ายน้ำมันออกมาเติมได้เลย หก เมื่อน้ำมันเต็มถังแล้ว หัวจ่ายน้ำมันจะหยุดอัตโนมัติ วางหัวจ่ายน้ำมันเข้าที่เดิม รอรับบิล จบ เจ็ด ทริคพิเศษ ถ้าไม่อยากเติมเองก็สามารถเลือกช่องสีน้ำเงิน ให้พนักงานเติมให้ได้ บริการนี้มีเฉพาะบางปั๊มนะครับ แต่ราคาจะแพงกว่านิดหน่อย ส่วนช่องสีแดงจะเป็นแบบเติมเองนะครับ